หัวเห็ดโทรมาครับ แล้วก็พี่สวนโทรมากำลังกินข้าวอยู่
ความรักทำให้คนตาบอดจริงๆรักลุงครับ
หลับแบบว่าไม่ไม่ตื่นกลางทางเลยครับ ไม่ไม่เคยตื่นกลางทางเลย กินยาไป ก็ให้ <coughs> เร็วอะไรเร็วเท่าเดิมเลยตั้งแต่เมื่อวานเลยไม่ได้เล่นเลยครับ วันนี้ว่าจะเป็นวันพักผ่อนของผมวันหนึ่งนะที่อาจจะแบบไม่ได้เล่น จี ที เอ อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็เดี๋ยว มีประเด็นดราม่าเนาะ คือจริงๆอ่ะอ่ะมา คือจริงๆแล้วอ่ะ อืม จะพูดยังไงดีอะ ถ้าผมเข้าไปพูดหรือว่าเข้าไปคุยหรือว่าอะไรสุดท้ายแล้วก็ ทั้งทางแบงก์เองหรือว่าวันนี้ก๊อฟโทรมาก็อยากให้ตาม แจ็คมาคุย อืมแป๊บหนึ่งเรียงคำพูดก่อน กูเป็นคนที่คิดคำพูดไม่ค่อยออกด้วย ดาดาดา แป๊บหนึ่งนะ จะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีเนี่ยเฮียเอ้ย ถามว่าเป็นเรื่องของผมไหมผมว่ามันน่าจะมันก็คือเรื่องของผมแหละผมคิดว่านะเพราะว่าผมก็เป็นพี่มัน เป็นหัวหน้าแก๊ง มันก็คือเรื่องของผมด้วยแหละ เอาจริงๆอ่ะ แต่แต่แต่ถ้าผมจะเข้าไปคุยอย่างเงี้ยผมคิดว่าเขาก็น่าจะไม่คุยกับผมหรอกเขาก็ต้อง คุยกับแจ็คอยู่แล้วโดยตรง นะครับ ไม่เราเรามองว่าผมมองว่ามันมันปล่อยผ่านไปไม่ได้ครับมันต้องมันต้อง คุยอ่ะแต่ก็ต้องรอว่า จะยังไง ใช่ใช่ใช่แบงค์พี่พี่พี่เข้าใจแต่ว่า ก็ต้องน้องมันบอกว่ามันมันจะจัดการเองก็ต้องรอน้องมันมาคุยอะถ้าพี่ไปคุยกับแบงค์แบงค์ไม่คุยกับพี่อยู่แล้วพี่มั่นใจ ต้องต้องให้ต้องให้น้องมาคุยเอง พี่ก็โทรตามให้แล้ววันเนี้ยที่โทรตามหรือว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวน้องมันจะจัดการเองมันพูดอย่างนี้นะ ก็ต้องรอต้องรอต้องรอเจ้าตัว มาคุยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ น้องบอกว่าน้องจะเดี๋ยวจัดการครับอันนี้พี่พี่ก็ไม่รู้นะว่าแบบไหนเดี๋ยวต้องรอเจ้าตัวมาเองนะพี่พี่บอกไว้อย่างนี้ก่อนดีกว่า แต่คำพูดคำพูดที่ที่เห็นในคลิปออกไปก็ ถ้าผมมองนะก็ ผิดแหละครับผิดผิด เรือใช้คำพูดยังไงไม่รู้ครับต้องต้องรอเจ้าตัวมาเอง ว่า มันเป็นแบบไหนกันแน่ที่พูดแบบนั้นออกไปหรือว่ายังไง ผมก็ให้คำตอบตรงนี้ไม่ได้เหมือนกันครับ
ลุง
ครับ
สรุปได้บ้านไหมลุง
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ
ใช่ตรงนู้นเลยตรงนู้นเลย แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ
ครับครับ
ใช่รอเจ้าตัวมันเท่านั้นครับ ใช่รอเจ้าตัวมันเท่าเท่านั้นอย่างเดียวเลย มาอธิบายว่า สื่อถึงแบบไหนกันแน่หรือว่าอะไรยังไง นะครับ
สวัสดีค่ะพี่ชาย บี บี ซี ทำไมพวกพี่เท่
สวัสดีสวัสดี
ผมไม่ได้ยินเสียงลุงอ๋อได้ยินแล้วครับ
ผมตามแล้วผมตามแล้ว
ไหนก็ยืนกันเยอะแล้วป้าอุดหนุนร้านกาแฟหน่อยเว้ยป้าเร็ว
ใช่เจ้าตัวบอกจัดการเอง เปิดรถผิด